ทุกคนครับทุกคนก็รู้จักไอ้แบ็คไอซ์จังไรใช่ไหมครับ เพราะว่านี่ต้องมีแกล้ง ไอ้สองตัวเนี่ย จะเอาให้ล็อกเลย <laughs> อ่าผมผมก็จะ ยังแกล้งไง <laughs> คือกูจะมองทางโน้น จะแกล้งว่าแบบลืมไม่กูมองเนี่ยผมจะแกล้งว่าแบบผมผมลืมอัดคลิปนะ เราเราจะมาดูกันว่ามันเป็นไง จากวันนี้ครับปากแบกนะครับได้ดันไปแล้วนะครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ยังไม่ไปดันเลยกูกูภาคดันไปก่อนนะครับแต่วันนี้ดันไปแล้วนะครับเอาแล้วยังไงครับดันไปไปไป ลิ้นพันไปหมดแล้วครับพูดเร็วเกินพูดพูดเชี่ยอะไรกูกูเรากูพูดอะไรไปหมดแล้วเอาจังหวะนี้นะครับปากแบกเอาเอาเอากับหลังเต้นนี่นี่ ขี้เก่งขี้เก่งนะครับขี้เก่งนะ เอาแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงนะปากแบกวิ่งไปแล้วโอ้โหตั้งให้ว่ายังพิววันนี้ตั้งให้ว่ายังพิวเล่นยังลื่นเลยอ่ะ แล้วเราเราเราก็จะไปดูกันนะครับโอ้ไอ้ไอ้นี่เปิดมากระเป๋าพันยาแล้วพันยาแล้ว พันยาพันยาหรือเปล่าวะกูไม่รู้อีก First blood. เอ้า ตายแล้วเหรอ หัวแรกเลยนะ เฮ้ยนายนายนาย วันวันนี้บักแบกมาแปลกนะเปิดหัวแรกเนี่ย มันยังไงยังไงเนี่ยบักจางไรแอบอ่อนให้หรือเปล่าอ่ะ มันน่าจะอ่อนหรอก หน้าสั่นไปดิวันนี้บักแบ็กเปิดอะ ปกติมันจะเปิดบักแบ็กไงวันนี้โดนบักแบ็กเปิดน่าจะหน้าสั่นไป งงอะแบบมันยิงกูได้ไงอะ เอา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 บอทเล่นมาเนี่ยบอทเล่นมาเนี่ยเฮ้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 ยเอ็ง อยู่บอ ฮัลโหลตายยังฮัลโหลเออ ทำดูบักแบ็กบ้างนี่ เอ้ยมัน ตั้งยังไงของมันวะ โอ้ยังผมยังนั่งตั้งมันเป็นเลยยิงหัวไม่โดนเลย ทำไงดี เอาละครับ เอาละครับ ไม่ใช่ไรได้ดันมันแล้วแต่วันนี้ยิงไปยังไม่ยิงยิงไปโอ้โหกระสุนลอดตีนไปโดนไอ้วอลมึงยิงไปทำไมล่ะนั่นไอ้วอลมันไอ้นี่รับ damage ไม่ได้ไอ้โง่มันเอ้ยมันมันรับได้แต่ว่ามัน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 มึงมึงไม่สามารถฆ่าไอ้วอลได้ยิงไปไอ้วอลอีกแล้วมึงมึงจะทำ damage ใส่ไอ้วอลทำไมล่ะโอ้โหโอ้โหเกือบเลยอะจูบหรือเปล่าบักบักแบ็กวันนี้ดูทรงว่าจะมาเชิงตึงเชิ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 งตึงเชิงเนียนนะครับโอ้ลิ้นพันไปหมดแล้วครับพูดมากมากเกินไปเอาละครับจังหวะนี้ยังไงต่อยังไงต่อครับเอาแล้วเอาแล้ววิ่งมายิง เกือบจุกโอ้โหโดนแบบยิงลุนเลยจะหมดเจ็ดอะไรขี้ใครเต็มคอกูจะตายเอาแล้วยังไงต่อเอาแล้วเอาแล้ว นี่นี่นี่ปัญญายืนเก๊กอ่ะมึงมึงมึงถ่ายรูปไปเลยนะ กูให้กูให้คลิปหนึ่งอ่ะไป อุ้ยนี่ตัดภาพมานี่เขาเขาเขาแอคว่ะเขาแอคว่ะ เขาเขาก็เขาก็ว่างไม่มีอะไรทำนะศัตรูมันก็ไปปั๊มไปไปปั๊มยาพันยาอยู่นะ จังหวะนี้ยังไงต่อเอาแล้วเอาแล้ว โคโคโน่สีสวยปะล่ะปรับภาพมาใหม่เว้ย ไม่อยากจะคุยมากนะ วันวันนี้รู้สึกว่าภาคแบบภาคภาคภาคเออขึ้นไหมก็น่าจะประมาณนั้นนะไม่ได้ภาคนานไงเอาแล้วจากวันนี้ ยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหอือหือยืนเออเป็นไรเป็นไรเป็นยังมันเป็นยังไงเฮ้ยยิงยิง กระโดดมายังไงยิง ยิงหรือเปล่ายังไม่ บักแบ็กก็บอกว่ามึงจะวิ่งตรงๆมาทำไมหรอ วิ่งเอออย่างนี้ก็โดนกูสิ ระยะไกลนี่บักแบ็กถนัดเลยนะอืม วิ่งมาอย่างนี้ก็สวยไปสิ เปิดหัวสวยซะด้วยนะ <laughs> แล้วจะพูดให้มันเนิ่นทำไมเนี่ยไป เริ่มต่อไป อยากครึ่งคลิปแล้วกูยังเริ่มอยู่เลย ไป ลุย อ๋อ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 จะติดไอวอลตัวเองหรือเปล่าเนี่ยไอ้บ้าอ๋ออ๋อเชดไอวอลหน้าหลังไหมวอลหน้าหลังเฮ้ยซ้ายขวาดิใช่ไหม ถ้าหน้าหลังมันต้องต้องไปไปทางที่บูบูพาไป อ่าครับจังหวะนี้บักแบกยิงอะไรอยู่ครับบักแบกยิงนกหรือเปล่าเออเราดูกันหน่อยนี่ นี่เป็นรู้เอ้าบักจากไรเห็นบักแบกซ้อมไม่ได้บักจากไรบอกกูจะเอากูจะเอา มึงไม่ต้องซ้อมมึงมายิงกูนี่ศัตรูอยู่นี่ มึงยิงพื้นมา พื้นเป็นรู เห็นเลยแล้วเส้นโดนพื้นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย อ๋อบักแบกเล่นอย่างเออนี่นี่ปัญญานี่ปัญญาละเต้นปัญญาละเต้นไม่ได้เฟี้ยวนะ เอาจริงมันก็ไม่ได้เฟี้ยวหรอก แต่ตอนนี้บักแบกดันไปแล้วนะครับเอาแล้วศัตรูไปไหนศัตรูมันไปไหนของมันนะบักแบกวิ่งมาแล้วบักบักแบกไอ้เอา อ้อมซ้ายอ้อมซ้ายปัดขวาหรือเปล่าเออแล้วปัดขวามันจะควักเกอร์นะแล้วจังหวะนี้บักแบกนะครับมันคูข้างเหมือนคนเมาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วยัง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 ไงต่อยังไงต่อยิงเป๊บยังยังยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนหัว สี่คน แบบ กูต้องโชว์แล้วพูดอะไรต้องพูดอะแบบสี่คนนอกแบบโคตรสวยอะ ภาพใหม่อะเป็นไงล่ะ ภาคภาคเร็วๆไม่ค่อยถนัดโดยลิ้นมันพันอะ อยากแบบแบบแบบ เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คอมันหันหรือเปล่า ใช่ปะตาฝาดเอ้ยนั่นนั่นนั่นอีกแล้วอีกแล้วดุกดิกดุกดิกนี่ นี่มันสะบัดมันสะบัดมากไปเนี่ยไอเนี่ยกูดูทรงมันสะบัดมากไปแล้วคอมันไอ้นี่แหละเนี่ย ยิงแบบ กูงงอีกแล้วมึงวันนี้มึงมาเป็นอะไรเนี่ยไอ้แบ๊ก กูงงกับแต่ละคิวมึงมากเลยมัน มันไม่น่าโดนนะมันโดนได้ไงวะกูงงมากเลยเนี่ยเฮ้ยมึงมึงเกินไป เอาแล้วเปิดสามหัวบักจังไรท่อ บักจังไรแบบ พี วี ซี นะจ๊ะบักบักบักจังไรแบบ พี วี ซี มากๆ สำหรับใครที่ไม่เก็ตก็ไปค้นหาใน Google เอานะ พี วี ซี คืออะไร ถ้าค้นหามาแล้วก็อย่าด่ากระทืบกูเลยกูขอโทษนะ มาเริ่ม แต่มันก็ไม่ใช่อะไรหรอก พี วี ซี อ่ะก็ก็ก็ พวกมึงก็ต้อง ป้าไปค้นนะกูก็บอกให้ว่ามันมันคือท่อนะ กู พี วี ซี ก็คือกูท่อนั่นแหละอ่ะ พี วี ซี มากๆก็ท่อกูท่อมากๆอะไรเงี้ย นั่นแหละอ่ะบอกแค่นี้แล้วกูกูจะพากต่อนะครับจังหวะนี้แบบไป แล้วมันมัน มันเล่นมันเล่นแบบกูกูพากไม่ได้อะมันดูดิเดี๋ยวมันนั่งเออเลยมันมันมันเล่นไม่ลื่นไหลเท่าไหร่อะนะ วันนี้บักแบกเล่นไม่ลื่นไหลมันพากไม่ได้ปะ กูน่าจะเริ่มทำแบบนี้ตั้งแต่คลิปคลิปก่อนนั้นมันที่มันเล่นลื่นๆอ๋อบักไอ้ว่าตัวเองจังหวะนี้ปลดออกมาแล้วยังไงต่อยังไงต่อไอ้อ๋อไอ้วอลถอยหลังงั้นแต่ก็โดนยิงเฮ้ยตูดเกือบแตกตูดตูดเกือบแตกจังหวะนี้นี่นี่ไอ้วอลกับหลังนี่นี่สองครั้งติดสองครั้งติดยังไงยิงยิงเป๊ะ เอาหัวที่สี่ชิวๆ ก็พี่พี่ก็แค่วางเป้านิ่งๆมาตะฟาเกอร์น้องก็แพ้พี่ละอืม กูดูทรงเนี่ยโรงงานเนี่ยข้างในมันมีสิ่งกีดขวางเนี่ย กูดูทรงเนี่ย กูก็ไม่อยากจะพูดหรอกยิงกันทั้งวันไอ้คู่เนี่ยกูดูทรงเนี่ย นี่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 ทุกทุกคนรู้เปล่าครับว่าท่าเมื่อกี้มันเป็นท่าแลนะมันไม่มีขายที่ไหนนะอืม สำหรับใครที่ด่าว่าท่าไก่มึงก็แหกขี้ตาแหกแหกหูแหกตาฟังไว้นะมันคือท่าแลนะครับไม่มีขาย เธอมันจะฟรีก็เถอะ พูดทำไมวะ กูไม่มีอะไรจะคุยกับคนดูแล้วจังหวะนี้ ยังไงต่อ กูเห็นโคโน่ไม่ได้กูจะคุยเรื่องโคโน่ตลอดรู้ดิโคโน่ไม่ว่าจะของเราหรือที่มันเป็นแบบของศัตรูแล้วมันสวยอะมันสีมันสวยมากเลยอะ แบบหยุดคุยเรื่องโคโน่ไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้เราก็มาคุยเรื่องสีสัตว์อะไรอย่างเงี้ยกับไอ้ไอ้วงไอ้วอลังเลิงอะไรเงี้ยแบบ แบบ <sighs> สวยเกินอะปรับภาพมาใหม่อะไรเงี้ยแต่มันยังไม่มีเงานะโทรศัพท์ผมไก่อะโทรศัพท์กากอะเราไม่ไหวถ้ามีเงานี่คลิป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 กูแหลกมากกว่านี้อีกเอาจริงอะ กูก็เลยไม่เอาเอาเอาง่ายคือมันใส่เงาไม่ได้นะนะไปเลยดีกว่าเอาแล้วจังหวะนี้บักแบกสะบัดบักแบกบักแบกสะกอกแจ็คสะบัดจอเอาแล้วครับจังหวะนี้บักแบกสะกอกแจ็ควิ่งตาเอ้ยมันวาร์ปเอามันปิงกันหรือยังไง มันเล่นเร็วเกินกูกูงงมากเลย บักแบ็คดักเหรอเฮ้ยเฮ้ย มึงเล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเล่นกันยังไงเนี่ยกูกูไม่ได้พากแล้วเอากูกูกูจะคุยกับคนกูไปคุยกูเอาเอาเอาวันนี้ไม่โดนเอาวันนี้ก็โดนไปไม่โดน แล้วโดนยิงเอาเอาเอายิงอะไรมึงน่ะเอายิงไปเอาเอาเอาพื้นเป็นรูอีกแล้ว กูพลาดมันไม่ได้ เนี่ยมัน มันเล่นยังไงเนี่ยวันเนี้ยมันมันมันเป็นยังไงวะเฮ้ยมันไปโกรธใครเข้ามาน่ะจังหวะเออแบบเออแป๊บเดียวแบบชั่วครู่แล้วมันก็ไปยิงต่อแบบแก้โคตรเร็วอ่ะบ้าหรอกศัตรูมันไม่คมถ้าคมก็ตายแล้ว กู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 ก็อวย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 ไอ้แบ็คมันแบบนี้มันก็ต้องมามาเออต้องมาตั้งแต่คลิปแรกแล้วแหละอืมก็ต้องเข้าใจ บักจังไรมันมีช็อตให้กูอวยหรอกตาเนี่ยกูดูทรงเนี่ยบักแบ็คแม่งน่าจะเอาเจ็ดศูนย์เนี่ย บักจังไรนี่ไม่ไม่น่าจะมี สักสักตาที่กูจะได้อวยมันเนี่ยวันนี้กูได้อวยแต่บักแบ็คเนี่ยกูดูทรงเนี่ยดูดิมันสะบัดจอแบบโอ้โห สีโคโน่ของเรานะนอกจากศัตรูสีโคโน่ของเราก็สวยเหมือนกันนะ หยุดคุยเรื่องโคโน่สักแป๊บหนึ่งแล้วกูก็มัน ยิงดูดูดูมันยิงต่ออ่าแล้วมึงอยากตั้งแล้ววอลทำไมวงเลยแค่นี้มึงต้องตั้งแล้วอ่าแล้วครับยิงยิงไก่แบบ กูเงียบคิวของมันอะ คือ มันมันมันยิงยังไงของมันวะมัน โดนได้ยังไงวะเป็นกูกูยิงยิงเลยก็เลย กูยิงไม่โดนตัวคนด้วยซ้ำเนี่ยมึงยิงได้ไงวะเฮ้ย มันก็เวอร์เกินอ่ะ เด็กๆมันก็ลองมดนะนาย ถ้ามึงจะเล่นกันเวอร์ขนาดนี้มึง <sighs> เดี๋ยวจะพูดกันขนาดนี้ดีกว่า ถ้าถ้าถ้าไอ้แบ็คมันจะเล่นเวอร์ขนาดเนี้ย มึงพิมพ์ลงแชทเลยนะ ไอ้จังไรยอมแพ้กูจ้ะ นะมึงก็โดนกูเจ็ดศูนย์ มึงพิมพ์งี้แหละ ดูดู ดูมันจะตายนะมันเล่นแต่ Desert เลยมันไม่เล่นปืนอื่นเลยเอ้าวันนี้บักแบ็คมึงมาแน่ หมวกไม่ซื้อว่ะ แบบถ้าตายก็ตายอะไรเงี้ยแบบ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  เขาไม่ต้องการหมวกอ่ะเอามันทำไมอ่ะหนักหัวอุ้ยชิบักแบ็คกูจะตายถ้าไม่พันเลือดพันหนองแล้วมึงยิงมันแตกได้นี่มันก็เวอร์แล้วแบบแบ็คแต่มันก็ต้องพันแล้วมันโดนนัดเดียวก็ตายนี่มันอัดตัวเก่งยองๆนะ กูหยอกเลยนะเพื่อน เอาแล้วจังหวะนี้บักจังไรวิ่งวิ่งวิ่งกูยังไม่เห็นมันยิงติดหัวบักแบ็คเลยเอาจริง เพราะถ้ามันยิงหัวบักแบ็คก็ตายแล้วมันไม่ซื้อหมวกจังหวะนี้ครับบักแบ็คยังอยู่ข้างหลังเอานี่ยิงอะไรยิงยิงไอ้วอดแล้วดูสีไอ้วอดดูสีไอ้วอดดูสีโคโน่สีสวยมากเลยกูก็จะโยงไปโคโน่ตลอดเลยเราก็จะไปยิง ยิงนั่งตั้งว่ะเริ่มยิงนั่งตั้งแล้วว่ะเขาเริ่มยิงนั่งตั้งแล้วว่ะ มึงยิงนั่งตั้งท้ายเกมมึงจะทำเพื่ออะไร มึงเรียนตั้งไปเถอะเอออย่างนั้นแหละ ห้านัดเลยมั้งเมื่อกี้เนี่ยแบบบักจังไรบอกว่ามีเท่าไรกูใส่หมดนี่ไงมีเท่าไรใส่ให้หมดเป็นไงล่ะห้านัดไปดิอุ้ย เนี่ย กูบอกเลยคิวนี้กูจะไม่ยอมเงียบ เวอร์จนชินอะ อยู่ดีๆแม่งแม่งแม่งหันมาแล้วมันก็ยิงได้เลยกูเป็นใครใครก็งงอ่ะ มันเป็นจังหวะอยู่ตรงไอ้วอลด้วยนะเป็นคนปกติคนทั่วไปนี่ ไอ้นี่คนทั่วไปแหละมันน่าจะฟุกมาก มันจะยิงไปโดนไอ้วอลมัน ยิงยังไงให้โดนคนวะกูงงมากเลยเฮ้ย ปกติกูจะไปกูถ้าเป็นกูนะกูจะยิงโดนไอ้วอลเว้ยเข้าใจไหมอืมมันจะไม่โดนคน นั่นแหละไอ้วอลก็รับ damage แทนถ้าโดนคนแล้วเป็นลูกซองก็จะโดน damage ตัวมันจะไม่โดนหัว กูก็งงมากเลยเอาละครับเจ้านี้เฮ้ยวิ่งขึ้นแบบนี้เฮ้ยมึงมึงเกินไปเป้ามึงเปิดเทไปแต่มันดูบักจังเลยบักจังไร
First blood.
เรียบร้อยปิดสกอร์ไปที่ศูนย์ต่อเจ็ด